สวัสดีค่ะ ช่องชัญญ่าพาลุยพาเลาะนะคะ วันนี้พี่ชัญญ่านะคะจะมาผัดผักบุ้งใส่หมูสามชั้นทอดกรอบนะคะ ขั้นแรกเราก็เจียวกระเทียมกับน้ำมันให้เหลืองหอมเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นที่เราทอดกรอบลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้หอมเลยนะคะ อืม กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ชัญญ่าจะใส่พริกแดงหั่นลงไปนะคะ บางคนอาจจะตำกับกระเทียมแล้วก็ผัดไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ แต่พอดีแฟนพี่ชัญญ่าไม่กินเผ็ดนะคะ ก็เลยอาจจะแยกนะคะ แล้วก็พอร้อนๆนะคะ เราก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ชัญญ่านะคะ จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ให้แห้งเกินไปนะคะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ใครนะคะ บางคนอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ และเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะคะ ก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ซอสหอยนะคะ แล้วก็ใส่รสดีนะคะ ผง ผงปรุงรสเรานะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะปรุงได้เลยนะคะ ผัดคุเลงคุเลงทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ พอสุกดีแล้วนะคะ พี่ชัญญ่าใส่ใบหอมนิดนึงนะคะ อันนี้เก็บมาจากสวนนะคะเพื่อนๆ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ยังไงพี่ชัญญ่าฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย